ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าท่านจะได้เบอร์เลยนะครับคำว่าบางคนเนี่ยท่านได้เบอร์หนึ่งก็จริงตอนหยิบฉลากแต่พอเวลาไปจุดตรวจรับเอกสาร
จุดที่สำคัญนะคะยื่นหลักฐานครบไม่มีตังค์นี่ก็ไม่ได้นะคะ ค่ารับสมัคร 3,000 บาทถูกต้องไหมมาได้ผู้สมัครจะรองปลัดนะคะมาจับว่าใครมีสิทธิ์ที่จะจับเบอร์คนที่หนึ่งถูกต้องไหมจ๊ะ บอกว่า คนแรกนะคะก็จะเป็นคนที่สามารถจับเบอร์ได้ เป็นใครเอ่ย ลุ้นยิ่งกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกนะครับวันนี้ แต่ไม่มีหมุนวงล้อ คนที่สองคือคุณวิชัยว่องพันงามค่ะ นะคะกินเยอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำให้โปร่งใสนะคะจะทำให้ทุกคนได้เห็นเลยเดี๋ยวช่างภาพทางฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวให้ผู้สมัครได้เห็นว่า ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีหมายเลข4ค่ะ นั่นคือหมายเลข3แน่นอนรวมถึงเจ้าที่คนได้รับทราบกันนะคะท่านแรกนะคะคุณทัพรุรศรีวายานะคะตำแหน่งพนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ ความนิดนึงนะคะ